มาดูพลังงานบริสุทธิ์หรือว่า EA ก็ปิดกล่องไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการเพิ่มทุนโดยให้สิทธิ์กับผู้ถือหุ้นเดิมก็คือการเพิ่มทุนแบบ Right Offering หรือว่า RO นะ
ครับ
แล้วก็พ่วงด้วยการแถม Warrant นะครับเป็น EA Warrant รุ่นที่ 1 ให้กับผู้ที่ใช้สิทธิ์ในการเพิ่มทุนครั้งนี้ รายละเอียดการเพิ่มทุนเนี่ยเป็น1ต่อ1นะฮะที่ราคา 2 บาทต่อหุ้น
ครับ
ซึ่งแน่นอนครับเมื่อเทียบกับราคาหุ้นบนกระดานก่อนหน้านี้ก็เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้การเพิ่มทุนครั้งนี้ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามนะครับมีการจองหุ้นเข้ามามากกว่าจำนวนนะฮะที่มีการจัดสรรหุ้นไว้รองรับ เขาจัดสรรหุ้นไว้เนี่ย 4,951 ล้านหุ้นโดยประมาณนะฮะโดยแบ่งเป็นสำหรับ RO 3,713 ล้านหุ้น แล้วก็มีสำหรับ Warrant นะครับที่อัตราส่วน 3 หุ้นสามัญเพิ่มทุนต่อ1 Warrant ซึ่งกำหนดราคาแปลงสิทธิ์เนี่ยอยู่ที่ 4 บาท นะฮะอีกประมาณสัก 1,200 กว่าล้านหุ้น ก็ล้นหลามนะฮะยอดจองเข้ามาเกินกว่าที่จัดสรรหุ้นไว้ ก็ทำให้ราคาหุ้น EA ขณะนี้ถ้าสำรวจดูเนี่ยวันนี้ก็มีการเคลื่อนไหวกันอย่างคึกคักนะฮะ
ครับ
ก็ถือเป็นความหวังหมู่บ้านนะการเพิ่มทุนครั้งนี้เนี่ย
อืม ครับก็ 7,600 กว่าล้านบาทนะครับแล้วก็มีอีกเรื่องนะฮะที่มีความคืบหน้าก็คือเรื่องของการขายโครงการโซลาร์ฟาร์มพิษณุโลกนะครับภายใต้ชื่อบริษัท EA Solar พิษณุโลกนะครับก็มูลค่าที่ 8,000 กว่าล้านบาทซึ่งก็ทางคุณวสุกลมเกลี้ยงเองนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านการเงินของ EA ก็บอกว่าราคาดังกล่าวถือว่าไม่แพงนะครับเนื่องจากว่าโครงการมีผลตอบแทนสม่ำเสมอนะครับกำลังการผลิตอยู่ที่ 90 เมกะวัตต์แล้วก็ให้ผลตอบแทนนะเฉลี่ยที่ประมาณ 8.5% ต่อปีนะครับก็ตลอดอายุสัญญาคือ 25 ปีนะครับที่ทำไว้กับการไฟฟ้า ฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและก็ยังมี adder เหลืออีกประมาณสัก 1 ปีนะครับนอกจากนี้ครับผู้ซื้อยังสามารถนำไปกู้
เดี๋ยวโทษทีนะโทษทีนะ
ครับ ครับฮะ
เมื่อสักครู่เนี่ยพูดถึงเรื่องการเพิ่มทุนว่ามันเป็นความหวังหมู่บ้าน
ครับ
ก็เป็นช็อตเริ่มต้นนะในการเติมกระสุนให้กับ
อ่า
EA
ครับ
เพื่อที่จะยังคงสามารถรักษาชีวิต
อือฮึ
ของตัวเองเอาไว้ได้นะฮะก็ยังสามารถที่จะเดินหน้า ทำธุรกิจได้ต่อไปแต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น
ครับ
มันก็ต้องมีเรื่องของการเอาทรัพย์สินนะฮะเก่าเนี่ยมาจำหน่าย
อืม
เพื่อที่จะเติมกระสุนตรงนี้ไปให้มันมีเพิ่มมากขึ้นอีก
อ่า
เพราะ EA เนี่ยนอกเหนือจากความต้องการในเรื่องของกระแสเงินสดสำหรับหมุนเวียนในกิจการแล้วก็ยังต้องมีการไปชำระคืนหนี้หุ้นกู้บางส่วนนะฮะในอนาคตด้วย ฉะนั้นมันจึงเป็นที่มาของแผนการขายโซลาร์ฟาร์มที่พิษณุโลกตรงนี้ออกมา ตามที่เราตั้งคำถามไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยเนื่องจากคุณวสุนะฮะในฐานะ CFO ของ EA ก็เคยให้สัมภาษณ์ ว่าจะ ขายโครงการโซลาร์ฟาร์มที่พิษณุโลกออกไปที่ราคาประมาณสัก 8,000 ล้านเนี่ย มันก็เกิดเป็นคำถามว่าเอ๊ะ 8,000 ล้าน
อือฮึ
สำหรับโครงการโซลาร์ฟาร์ม 90 เมกะวัตต์เนี่ยมันแลดูจะสูงเกินไป สักหน่อยหรือเปล่านะฮะเพราะพอมันดีดลูกคิดออกมาเป็นต้นทุนต่อเมกะวัตต์เนี่ยมันก็จะอยู่ที่เกือบ
อืม
90 ล้านบาทต่อเมกะวัตต์นะในขณะที่ถ้าพัฒนาโซลาร์ฟาร์มในปัจจุบันเนี่ยมันสามารถที่จะพัฒนาได้ต่อเมกะวัตต์อยู่ที่ประมาณสัก 20 ล้านบาทแล้วมันก็มีความต่างกันอยู่อย่างมีนัยสำคัญ
ครับ
ทั้งนี้จากการตรวจสอบแล้วก็จากการสอบถามนะฮะก็พบว่าโครงการนี้มันเป็นโครงการสุดท้ายของ EA ที่ยังมีสัญญา adder เหลืออยู่อีก 1 ปี
อือฮึ
นะ
ครับ
แน่นอนว่าตอนที่ลงทุนเนี่ย เขา run โมเดล run feas ก็คือ feasibility study ออกมาแล้วตลอดสัญญา 25 ปีที่ทำไว้กับการไฟฟ้าก็คือจะมี adder 10 ปีใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ขายไฟฐานไปอีก 3 รอบรอบละ 5 ปี
อา
แล้วก็หลังจากนั้นจะต่อไปอีกก็ได้แต่ถ้ารัน 25 ปีเนี่ย
ครับ
ผลตอบแทนเฉลี่ยก็คือตัว IRR ของโครงการมันอยู่ที่ 8.5% อันนี้คือข้อมูลที่คุณวสุได้ให้มานะครับซึ่งไอ้
อืม
adder ที่ยังเหลืออยู่อีก 1 ปีตรงนี้ก็นับเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ราคาขายนะฮะมันออกมาเป็น 8,000 ล้านได้
อือฮึ
แล้วก็ adder 1 ปีตรงนี้ก็คือส่วนสำคัญที่สร้างแรงจูงใจให้กับผู้ลงทุนรายใหม่ที่จะมาซื้อโครงการนี้ ต่อจาก EA ซึ่งเดี๋ยวทาง EA เนี่ยเขาจะมีการขออนุมัตินะจากที่ประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นในวันที่ 31 มกราคมที่จะถึงนี้สำหรับการ divest ก็คือการขายกิจการในส่วนนี้ออกไปนะฮะ เอาล่ะถามว่าตัวเลข 90 ล้านต่อเมกะวัตต์
อือฮึ
ซึ่งมันแตกต่างจาก 20 ล้านต่อเมกะวัตต์สำหรับการพัฒนาในปัจจุบันแต่ถือว่าตรงนี้ไอ้ส่วนต่างตรงนี้มันสอดคล้องนะครับ
อือฮึ
สอดคล้องกับเรื่องของค่าไฟ
อืมๆๆๆครับ
เพราะที่ 90 ล้านต่อเมกะวัตต์เนี่ย
อือฮึ
มันคือค่าไฟฐาน3บาท17สตางค์
อะฮะ
บวกกับ adder อีก 8 บาทเท่ากับว่าโครงการนี้
อือฮึ
ที่ว่าไม่ว่าใครมาซื้อต่อจาก EA ไป
อือฮึ
ในช่วง 1 ปี
อือฮึ
นะฮะหลังจากที่ลงทุนแล้วเนี่ย
ครับ
จะขายไฟได้หน่วยละ11บาท17สตางค์
อืมอันนี้นะค่าไฟนะค่าไฟนะ
ซึ่งปัจจุบัน พัฒนา 20 ล้านต่อเมก
ครับ
ขายไฟอยู่ที่2บาท17สตางค์ต่อหน่วย ต่างกันเท่าไหร่
อืม โอ้โฮ
9บาท 10 ตังค์
9 บาท 9บาทเออกำไรอะ9บาทต่อหน่วย
ต่างกัน9บาท10ตังค์นี่จึงเป็นที่มา
ครับ อือฮึ
เพื่อตอบคำถามนะว่าเอ๊ะ 8,000 ล้านเนี่ยมันสูงไปหรือเปล่าจะขายโครงการนี้
อือฮึ อืม
นี่คือการอธิบายคำตอบ
อืม
ว่ามันอาจจะไม่ได้สูงไปนะ
อา
เพราะซื้อมาเนี่ยอีก1ปีได้
ครับ
enjoy ค่าไฟไป11บาทกว่า
ครับ
11บาท17อะต่อหน่วยอะ
อาๆใช่ๆนะครับ
โอเค
อือฮึ
ขณะเดียวกันในวันนี้นะฮะ 27 มกราคมทาง EA จะมีการประชุมคณะกรรมการบริษัทเพื่อพิจารณาการเพิ่มทุน ในบริษัท Next Point จำกัดมหาชนหรือว่า Next ตามสัดส่วนการถือหุ้นในปัจจุบันของบริษัท หลังจากที่ประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นของ Next เมื่อวันที่ 26 ธันวาคมคือช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ย มีมติอนุมัติการเพิ่มทุนจดทะเบียน ก็คือมีการปรับโครงสร้างของทุนนะฮะ
ครับ
ก็จะมีการจัดสรรหุ้นเพิ่มเติมหุ้นเพิ่มทุน
ครับ
ของบริษัทออกมาอีกจำนวน 3,991 ล้านหุ้น ให้กับผู้ถือหุ้นเดิมที่อัตราส่วน 1 ต่อ 2 ที่ราคาเสนอขาย
อือฮึ
1 บาท ทีนี้มันก็เลยเกิดการตั้งคำถามว่า EA มีแผนจะไปเพิ่มทุนใน Next
อือฮึ
นั่นเองก็แปลว่ายังคงอยากจะผลักดันธุรกิจ
ครับ
รถ EV ให้เดินหน้าต่อไปได้ใช่หรือไม่นั่นประเด็นแรก
อา
ประเด็นที่ 2 ในเชิงของนัยยะเนี่ยเมื่อ
ครับ
EA ไปเพิ่มทุน
อืม
ให้กับ Next แล้วก็ Next เนี่ยสามารถดำเนินการเพิ่มทุนคือขายหุ้นเพิ่มทุนได้ครบทั้งจำนวน
ครับ
สิ่งที่ตามมาแล้วมันเป็นเชิงของนัยยะคืออะไร
ก็แน่นอนแหละครับว่าถ้า Next ไปต่อได้ ก็ ในเชิงของ EV ไง จะต่อเนื่องได้
นั่นคือประเด็นแรกว่า EA อยากจะต่อยอดในเรื่องของธุรกิจอยากจะสานต่อในเรื่องของธุรกิจ
อา ครับ
EV
อา
นะแต่ในเชิงของนัยยะซึ่งเป็นประเด็นที่
ครับ
2 ถ้า Next เพิ่มทุนสำเร็จ
อือฮึ
ก็จะมีเงินมาจ่ายหนี้ให้ EA ไง
อ๋ออีกประมาณสัก 4,000 กว่าล้านบาทที่เป็นหนี้ที่ยังค้างอยู่สำหรับครบกำหนดในแง่ของการปล่อยกู้ไปก่อนหน้านี้นะครับนะฮะ
นะ EA ก็เป็นเจ้าหนี้ Next ฉะนั้นถ้าเรามองภาพตรงนี้เนี่ย
ครับ อือฮึ
ช็อตแรกของ EA จะเกิดขึ้นแล้วจากการเพิ่มทุนอันนี้ได้เงินมาเท่าไหร่นะ
อือฮึ อือฮึ 7,600 ล้านบาท
ก็ตีกลมๆแล้วกัน 8,000 นี่คือช็อตแรกได้เงินมาละ 8,000 ช็อตที่
ประมาณนั้น ครับ
2 จะมีอีก 8,000 จากการขายโครงการโซลาร์ฟาร์มที่พิษณุโลก
อือฮึอาใช่
อันนี้ช็อตที่ 2นะ
ส่วนที่2
ช็อตที่ 3 จะเกิดขึ้นจากการที่ EA จะเอาเงินที่ได้จาก 2 ส่วนแรกนี้
อือฮึ
บางส่วนไปเพิ่มทุนในตัวของ Next
อือฮึ
แล้วก็ทำให้การเพิ่มทุนของ Next มันสำเร็จ
อา
เขาได้ขาแรกคือเดินได้สานต่อได้เดินหน้าต่อในเรื่องธุรกิจ EV
ครับ
2ก็คือเพื่อให้ Next เอาเงินมาชำระคืนนี้ให้กับ EA
อาใช่
EA ก็จะมีกระแสเงินสดเข้ามาเพิ่มเติม
ถูก
นะฮะที่ EA เองก็ยังมีภาระหนี้สินของตัวเอง
อืมๆ
อันนี้คือภาพ
อือฮึ
โดยสรุป
ครับ
เอาล่ะก็น่าเทียบเชิญนะ
อือฮึ
คุณวสุกลมเกลี้ยงนี่แหละ
อือฮึ
มาพูดคุยกันสักหน่อย
อา
เดี๋ยวหาโอกาสหาจังหวะมาดูซิว่าสถานการณ์ตอนนี้ของ
อืม
EA มันอยู่ตรงไหน
อืมเออๆๆ
นะดูก่อนมันอยู่ตรงไหนแล้วก็ดูโครงสร้างทางธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงไปปัจจุบันเนี่ยรูปหน้าค่าตามันเป็นเช่นไร
อือฮึ
ช่องทางในการสร้างรายได้ มันเป็นอย่างไรแล้วก็แผนการชำระคืนหนี้
อือฮึ
โดยเฉพาะในส่วนของหุ้นกู้เป็นอย่างไร
อาๆเออนะครับ
นะน่ามีสักวันจัดเป็น
อ่าฮะ
เป็นประเด็นเฉพาะเลยสำหรับ EA
อ่าอ่า
นะเนื่องจากว่ามีผู้มีส่วนได้เสียเยอะ
อ่า
ทั้งผู้ถือหุ้น
ครับ
ผู้ถือหุ้นกู้
อืม
คู่ค้า
อ่า
นะเขามี stakeholder อยู่เยอะเป็นหลักหลายหมื่นรายนะครับ
ครับ อืม
โอเคก็เดี๋ยวหาโอกาสหาจังหวะ